กินนะครับ เดี๋ยวมาลองกับน้ำจิ้มรสเด็ดครับ น้ำจิ้มรสเด็ด น้ำจิ้มใช้น้ำหลายไปหน่อยนึงครับผมมันได้บกคนนะ
Fuck this shit, I'm out. Fuck this shit, I'm out.
สวัสดีครับผมจ่าแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับผมเรามากับ สเต็กนะครับสเต็กสเต็กหมูนะครับผม เพิ่ง ย่างเร็วเมื่อกี้นะครับผมเนาะ แบบ ไม่สุกมากนะผมเรียกว่าสเต็กนะครับผมนะ กลับมากับน้ำจิ้มนะครับผมน้ำจิ้ม
Okay.
แซ่บดากนะครับ กะสเต็กมื้อนี้ครับอ่ะข้าวเช้าเนาะครับเนาะเมื่อกี้เขากันเด้อพี่น้องคุณภาวา เนาะ เอาสเต็กนะครับผมนี่ ต้องนุ่มต้องอันนี้แน่นอนครับผมเดี๋ยวหลายครับพันเลยครับผม อืม เบาเบาเบา อย่าลุมได้ ลุมมึงนี่มันจะแตกได้เนี่ย พอไปในคำไม่สุภาพครับผมเป็นภาษา กินนะครับ อู้ควันออกเลยครับยังหอนๆอยู่นะ เบาเบาเบา เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆครับเดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆ เป็นไง เป็นแซ่บบ่ ขอซิมเบิ่งแล้วกัน อืม ใช่ได้ นุ่มบ่แข็งเนื้อบ่แข็งนะครับ เนื้อที่ผมใส่ก็คือ สันนะครับผมน่าจะเป็น สันนอกหรือเปล่าผมไม่ได้ถามเพิ่นนะผม ไปเซียโรดอ่ะ หูแต่ว่าไม่เป็นสันนะครับ เดี๋ยวมาลองกับน้ำจิ้มรสเด็ดครับ น้ำจิ้มรสเด็ด น้ำจิ้มใช้น้ำหลายไปหน่อยนึงครับผมมันได้บ่ข้นนะ อืม เปรี้ยวหวาน นวลนิดๆ สุดยอด อาจจะไม่พักใส่นะครับผม กินผักอยู่ได้แต่ว่า ร้านผักเพิ่นบ่เปิดเนาะได้ซื้อบ่ได้นะครับ นะ ไม่บ่หลายข้าวเหนียว จะยักไอ จวดกันเลยครับผม อืม กว่าเสียแดดซ้ำนี่นะ ปลาไป เกือบชั่วโมงครึ่งอ่ะ ก็จะมัด ปิ้งย่างนะครับ เห็นมาถ่ายคลิปกันนี่ละเห็นอยู่เลย มาหามาดูล่ะ อืม เชื่อว่า คนป่าคนป่า เวลากินนี่ม่วนมีความสุข เวลากินเราต้องมีความสุขนะครับ แซ่บ อืม ทำเขาเฮียพี่น้อง อืม อย่ามาฟังอีกได้ไหม แซ่บเลย สุดยอดเลยกินมันโดนแล้ว แต่บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดกินนะ เสียดายบ่บ่บ่มีผักแก้มนะครับ หาซื้อผักบ่ได้ สินนี่ อืม น่าเดี๋ยวมองๆอยู่เหงื่อออกแซ่บหลาย มันปอบ คุยคุยเอื้อ การมักนะครับผมบอกไปแล้วว่า บอกแล้วบอกอีกอะไรเนาะคันบอกแล้วเนาะ มักแค่ ผงชูรสเกลือ พริกไทย นะครับผม ลืมใส่รสดีอ่ะคือบ่ต้องใส่กระเทียมก็ได้ เพราะว่าเราจะจิ้มน้ำจิ้มอยู่แล้วนะ หรือว่าแล้วแต่คนมักนะ มักธรรมดาเลย ถ้าเน้นน้ำจิ้มน้ำจิ้มเขาแซ่บ อืม ทำยังไงจะบาดด้วย อืม แซ่บเลือด ไปเฮ็ดกินได้นะแซ่บอีหลี อย่างพอเพิ่มๆนะครับ พอหำหำๆนะไม่สุกมากแต่นี้รู้สึกมันจะสุกไปหน่อยนึง อืม คำสุดท้าย โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็ มีแค่นี้นะครับผมสเต็กหมูกับน้ำจิ้ม กินข้าวกินข้าวเช้านะครับผมเนาะเป็นเรื่องง่ายมากนะครับ ก็บอกว่า แสบซีดสวงวะสวงวะเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ให้แน่เด้อครับเด้อ ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เพจไลน์พี่น้องไปแล้ว